เจ้ามานพเด็กหนุ่มที่ชาวบ้านต่างรู้จักกันดี เพราะชื่อเสียงจากความที่มันเป็นคนเกเร งานการไม่ทำ เห็นวงเหล้าที่ไหน ก็มักจะปลีเข้าไปขอร่วมวงโดยไม่ได้รับเชิญทุกครั้ง นอกจากนี้มันยังชอบลักเล็กขโมยน้อย เป็นที่หวาดระแวงและเอื้อมละอาของคนในหมู่บ้านทั่วไป วันเวลาได้ผ่านไปจนกระทั่งเจ้ามานพมีอายุ 30 ปีแล้ว มันก็ยังใช้ชีวิตและมีความประพฤติแบบเดิมๆ โดยไม่เปลี่ยนแปลง เวลามันหิวเหล้าอยากบุหรี่ ถ้าไม่มีเงินซื้อ ก็มักจะออกขโมยข้าวของในเวลากลางคืน ในช่วงนี้ก็มักจะได้ยินชาวบ้านที่ส่งเสียงบ่นกันว่าของนั้นหายอยู่ประจำ และเมื่อมีสิ่งของที่หายไปแต่ละครั้ง ทุกๆคนก็มักจะเพ่งเล็งไปที่เจ้ามานพไปเสียทุกครั้ง จนทำให้เจ้ามานพนั้นต้องคอยระวังตัวมากขึ้น เมื่อรู้สึกว่ามีคนคอยเพ่งเล็งคอยเอาผิด เจ้ามานพก็เลยไม่ค่อยกล้าขโมยของของชาวบ้านอีกต่อไป ดูเหมือนว่าเจ้ามานพชักเริ่มหมดหนทางแล้ว แต่มันก็ยังคงเหลือทางเลือกทางสุดท้ายที่มันเคยคิดเอาไว้ แต่ก็ยังไม่ได้ลงมือทำ และสิ่งที่มันคิดเอาไว้นั้น ก็คือการขโมยของที่ในวัดนั่นเอง เมื่อเข้าตาโจรขึ้นมา เจ้ามานพจึงคิดว่าคงถึงเวลาแล้วที่จะต้องลงมือทำเสียที เช้าวันนั้นเป็นวันพระ15 ค่ำ คนในหมู่บ้านต่างก็เดินทางมาทำบุญที่วัดอย่างมากมาย รวมทั้งเจ้ามานพที่ตั้งใจเดินเข้ามาในบริเวณวัด มันไม่ได้หวังมาทำบุญแต่อย่างใด มันแค่หวังมาดูลาดเลาเพื่อหาสิ่งของมีค่าที่พอจะขโมยไปขายได้เพียงเท่านั้น เจ้ามานพได้พยายามสอดส่ายสายตาเพื่อค้นหาสิ่งของที่มีค่าที่ภายในวัดไปเรื่อยๆ แต่ก็ดูเหมือนว่าจะมองไม่เห็นสิ่งมีค่าที่พอจะขโมยไปขายได้ เจ้ามานพรู้สึกผิดหวัง แต่แล้วก็ได้มีสิ่งของบางอย่างที่ทำให้เจ้ามานพนั้นเกิดมีความหวังขึ้นมาได้อย่างกระทันหัน เมื่อมันได้มองเห็นเหล่าบรรดาญาติของคนที่ตายไปแล้ว ได้นำเอาโกศใส่กระดูกออกมาทำความสะอาด มันคงได้หลายบาทเลยทีเดียว เพราะมันเป็นทองเหลือง เจ้ามานพนึกกระยิมอยู่ในใจ เมื่อมันเจอเป้าหมายตามที่ต้องการแล้ว มันจึงได้เดินกลับไปยังกระท่อมของมัน เฝ้ารอเวลาเพื่อจะเข้ามาที่วัดอีกครั้งในค่ำคืนนี้ เวลาได้ผ่านไป จนกระทั่งพลบค่ำ แผนการของเจ้ามานพก็ได้เริ่มขึ้นทันที มือขวาของมันถือกระบอกไฟฉาย ในมือซ้ายถือกระสอบ มันได้เดินลัดเลาะออกจากกระท่อมของมันมุ่งหน้ามายังวัด โดยใช้เส้นทางลัด ซึ่งเป็นเส้นทางเท้าที่แคบๆ เพื่อเป็นการหลบสายตาของผู้คน ที่จะเดินผ่านมาผ่านไปอยู่แถวนั้น ก่อนที่มันจะเดินออกมาจากกระท่อม มันก็ได้กินเหล้าย้อมใจมาด้วย และในที่สุดมันก็ได้ก้าวเข้าสู่ในเขตวัด ทันทีที่มันได้ก้าวเข้ามายังเขตวัด ทำให้มันรู้สึกวังเวงและเสียวสันหลังอยู่บ้าง แต่เพื่อสิ่งที่มันต้องการ จึงทำให้มันจำเป็นต้องรวบรวมเอาความกล้าทั้งหมดเอาไว้ ขณะที่มันกำลังเริ่มจะลงมืออยู่นั้น มันก็ต้องสะดุดเสียก่อน เพราะมันได้มองเห็นรถปิกอัพถึง2 คัน ที่จอดอยู่ที่หน้ากุฏิของหลวงพ่อ มันคงต้องรอเวลา เพื่อให้รถทั้งสองคันนั้นออกจากวัดไปเสียก่อน เฮ้ย นานเถอะวะ ไม่รู้จะคุยอะไรกันนักกันหนา เจ้ามานพรู้สึกรำคาญอยู่ในใจ จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไป จนถึงเที่ยงคืน รถปิกอัพทั้งสองคันก็ได้แล่นออกจากวัดไป คงได้เวลาแล้วที่จะต้องลงมือเสียที เมื่อคิดได้ดังนั้น เจ้ามานพจึงค่อยๆก้าวขาออกจากโคนต้นโพต้นนั้น เพื่อมุ่งตรงไปยังเจดีย์ที่เก็บกระดูกของคนตายเหล่านั้นทันที บรรยากาศในตอนนี้มันช่างเงียบสงัด นานๆจะมีสายลมที่พัดผ่านมาบ้างเป็นบางครั้ง ถึงแม้ว่า เจ้ามานพจะกินเหล้าย้อมใจมาบ้างแล้วก็ตาม แต่ก็ไม่อาจสลัดเอาความกลัวออกไปได้ทั้งหมด ในตอนนี้เจ้ามานพก็ได้เข้ามายืนอยู่ในสถานที่ตั้งของเจดีย์แห่งนี้แล้ว ซึ่งข้างหน้าของมันนั้น ก็เต็มไปด้วยองค์เจดีย์น้อยใหญ่ที่ใส่กระดูกผีตั้งเรียงรายเอาไว้อยู่มากมาย แสงของกระบอกไฟฉายได้สาดส่องเข้าไปในช่องที่เก็บกระดูก แล้วเจ้ามานพ มันก็ได้เอามือล้วงเอาโกศที่เป็นทองเหลืองออกมา มันจัดการเทกระดูกผีออกจากโกศลงที่พื้นเอาไว้ข้างๆกับฐานเจดีย์นั่นเอง โกศทองเหลืองใบแรก ได้ถูกนำลงสู่ก้นกระสอบไปแล้ว ขณะที่มันกำลังยื่นมือเพื่อจะล้วงเอาโกศใบที่สองออกมานั้น มันก็ต้องสะดุ้งเฮือก เมื่อได้มีสายลมกระโชกมาปะทะที่ใบหน้าของมันเข้าอย่างแรง เหล่าสุนัขภายในวัด ก็ได้ส่งเสียงเห่าหอนรับกันเป็นทอดๆอย่างโหยหวน ยังไม่ทันที่มันจะหยิบเอาโกดใบที่สองออกมาได้ มันก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อมีอะไรบางอย่างที่หล่นตุ๊บมาข้างหลังของมัน เจ้ามานพรีบหันกระบอกไฟฉายส่องไปที่มาของเสียงนั้นทันที คุณพระช่วย เจ้ามานพถึงกับต้องยืนจังงังก้าวขาไม่ออก เพราะภาพที่เห็นเต็มสองตาอยู่นั้น มันก็คือหัวกะโหลกผีนั่นเอง เจ้ามานพพยายามรวบรวมสติขึ้นอีกครั้ง มันได้ส่งเสียงร้องออกมาเหมือนคนที่สติแตก มันได้ทิ้งกระสอบที่ใส่โกดผีไว้ตรงนั้น แล้วก็วิ่งออกจากที่นั่นไปอย่างไม่คิดชีวิต โดยมีหัวกะโหลกที่กลิ้งตามมาติดๆ จนกระทั่งมันได้วิ่งออกมาจนพ้นเขตวัด จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นทำให้เจ้ามานพถึงกับต้องกลับมานอนจับไข้ในกระท่อมของมันอยู่หลายวัน จากวันนั้นถึงวันนี้ เจ้ามานพก็คงยังจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนนั้นอย่างไม่มีวันลืม และเหตุการณ์ในครั้งนั้นจึงทำให้เจ้ามานพได้กลับตัวกลับใจ เลิกเป็นขโมยมาได้จนถึงทุกวันนี้ ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบคลิป ท่านสามารถติดตามเรื่องเล่าเรื่องหลอนจากช่องเล่าผีพันจอได้อีกหลายๆเรื่องสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ